กำลังหัน เอากางมือออกหัวเราะนี่ฮ่าฮ่า
ฮ่า
ฮ่าฮ่า
ฮ่า
ดูกล้องก่อนคุณหมอ
ฮ่าฮ่า
คุณครูโบ
ครูโบ้
ดูนี่
ดูนี่
เออเอาครับกำลังหันมาเอาย่างไปขณะคุณหมอย่างไปเห็นบอนี่อีหยังนี่เออคุณหมอตีมันเลยครูโบ้นี่เอ้ยชักปืนขึ้นมาสไลด์ปืนคุณหมอสไลด์ปืนก่อนสไลด์ปืนคุณหมอยิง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  ยิงเอาเอาเล่นปืนนั่นตั้งลงไปนั่งลงไปคุณหมอนั่งลงไปกดป้องไว้คุณหมอกดนิ้วซี่นิ้วใส่น่ะเหรอเร็วแน่เร็วแน่คุณหมอเฮ้ยเอาเล่นปืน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 เร็วเล่นปืนเล่นปืนเร็วเร็วผมเป็นอย่างผู้ซอยเอาคุณหมอเร็วยิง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 โอเคนิ้วซี่ออกนิ้วซี่ออกนิ้วซี่ออกกดการใส่ฝาการใส่ฝาการใส่ฝาหนึ่งกดป้องกับคุณแม่เออเออเอาเอาเบิ้งเบิ้งเดี๋ยวเพิ่งเก็บปืนก่อนเก็บปืนลั่นไกเก็บปืนเอาเก็บปืนเบิ้งกล้องคุณหมอเบิ้งกล้อง หัว
ว้า
<laughs>